สวัสดีคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการ ห้าทีมีดีมาโชว์นะครับวันนี้ก็จะมา พูดคุยหลังดูจบแล้วหลังจากที่ทำตอนที่ อยากชวนทุกคนไปดูอยู่แล้วครับเรื่องนี้แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่จะมาคุยหลังดูจบเนี่ยแล้วก็วิเคราะห์ นะครับผมไม่ได้ไปดู ไม่ได้ไปดูฉากเสริม ที่มันเป็น end credit แต่อย่างใดเดี๋ยวจะไปดูแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งว่า น่ามีเรื่องน่าสนใจครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นตอนที่ผมดูครบ จบแล้วก็รู้สึกยังไงพูดคุยแล้วมาวิเคราะห์กันว่าหนังเรื่องนี้ ได้อะไรจาก จากหนังเรื่องนี้บ้างนะครับ ย้ำอีกครั้งว่า คลิปนี้มีสปอยนะครับมีสปอยเพราะว่าเราจะพูดคุยหลังดูจบนะครับส่วนคนที่ไม่อยากดูสปอยนะครับก็ไปดูก่อนก็ได้หรือว่าพอสแล้วค่อยไปดูก็ได้ วันนี้ มาพูดคุยหลังดูจบนะครับ ภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย มีตัวละครหลักสี่ตัวอย่างที่ทุกคนได้ดูนะครับสี่ตัวมี นักสืบที่ติดคุกเนื่องจากฆ่าภรรยาตัวเองครับ แล้วก็มีพระวิคาคนที่อยู่ในหน้าปกคลิปอันนี้นะครับ เป็นบาทหลวงคนดีคนหนึ่งนะครับนักข่าวผู้หญิง ที่มีความ กล้าแล้วก็ทำงานอย่างตั้งใจด้วย passion นะครับด้วยการตั้งใจทำงานแล้วก็ ครูคณิตศาสตร์ที่บังเอิญ เป็นครูของลูกชายพระวิคาแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ช่วยนักข่าวคนนั้นจากการโดนบูลลี่ในที่สาธารณะนะครับทุกคนเกี่ยวข้องกัน คราวนี้เนี่ยเรื่องราวจุดสำคัญที่ผมมองว่าเป็นจุดที่สำคัญสำหรับ สำหรับ ซีรีส์เรื่องนี้เลยนะครับนั่นก็คือ อ่า นั่นก็คือ นักสืบ เนาะนักสืบที่เป็นนักสืบที่เก่งมากฆ่าภรรยาตัวเองนะครับแล้วก็พระวิคาคนนี้ ผม จับประเด็นหลักๆได้ ถึงประเด็นตรงนี้ครับประเด็นของนักสืบที่มีคนมาสอบถามบ่อยๆว่า ทำไมคุณถึงฆ่าภรรยาคุณ ทำไมเอาศีรษะของภรรยาไปไว้ที่ไหน นะครับผมไม่ได้ดู end credit นะแต่ผมก็ยังตั้งคำถามอยู่ว่าศีรษะภรรยา อ่า คือ อยู่ที่ไหนนะครับอันนี้อันนี้ผมยังไม่ได้คำตอบนะแต่ว่าแอบแอบเดาลึกๆนะตอนจบ ว่าอยู่ที่ไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่ประเด็นของแกนหลักก่อนแล้วกัน ผมกำลังคิดว่า หนังก็ต้องการจะสื่อในเรื่องของความ ความไม่แน่นอนของชีวิตนะครับ คำถามที่นักสืบ นักโทษคนนั้นนะครับที่ที่เขาฆ่าภรรยาของตัวเองเนี่ย คำถาม หลายๆคนที่เข้ามาว่าฆ่าภรรยาทำไมชีวิตคุณก็ดีอยู่แล้วทำไมถึงต้องฆ่าหันศพแล้ว หัวศีรษะของภรรยาเนี่ยคุณเก็บไว้ที่ไหนนะครับในช่วงฆ่าหันศพ จนฉากสุดท้ายที่พระวิคา ดวงซวยครับ เจอเรื่องราวปัญหาชีวิตต่างๆนานาเนี่ยจน จนต้องกลายเป็นเป็นคนที่เข้าไปอยู่ในคุกเหมือนกัน แล้วได้ไปเจอกับ นักโทษคนนี้เขานักโทษเขาก็พูดว่าทุกคนสามารถเป็นฆาตกรได้หมดขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ที่บีบบังคับ ความโชคร้าย เรื่องบังเอิญเพียงแค่เล็กน้อยครับ ก็สามารถสร้างฆาตกรได้สร้าง ชีวิตอันเละเทะได้เพียงแค่ การทำอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องนี้ผมมองว่า พระวิคาหรือคนที่ซวยที่สุดก็คือคนที่ต้องเข้าไปติดคุก แล้วก็รับโทษทุกอย่างแทนนะครับไม่ผิดเลยครับเขาอาจจะผิดตรงเรื่อง คือถ้าจะมองเรื่องการตัดสินใจไม่ดีหรืออะไรในในระหว่างเส้นทางอ่ะโอเคอาจจะเป็นไม่ได้ อาจจะวิเคราะห์ในมุมนั้นได้แต่ถ้าเกิดหนังต้องการจะสื่อจริงๆผมมองว่า น่าจะเป็นถึงประเด็นที่พระวิคาเองเนี่ยซวยแบบโคตรซวยครับ ทุกปัจจัยทุก factor เนี่ยประจวบเหมาะทำให้ พระวิคาคนนี้ที่เป็นคนดีนะครับคนดีรักลูก ช่วยเหลือคนรักคนอื่นเป็นคนเห็นอกเห็นใจผู้อื่นน่ะ ต้องกลายเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดในเรื่องนี้ครับในเหตุการณ์นี้ครับ ว่าเขาไม่ผิดเลยครับผมมองว่าเขาดีเกินไปด้วยซ้ำความผิดเขาคือเขาดีเกินไปเขา ตัดสินใจได้ ได้คิดถึงตัวเองน้อยเกินไปครับ เขาคิดถึงคนอื่น แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำครับ แล้วทำให้เรื่องราวมันซวยแบบ ซวยกว่าเดิมหลายเท่าอย่างนี้ดีกว่าคือจริงๆเขาซวยแล้วแหละแต่ว่าด้วยความที่เขา ต้องแคร์คนอื่นนะเขาต้องแคร์ เด็กผู้ชายที่เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้นะครับเขาเป็นห่วงว่ากลัวจะฆ่าตัวตายสุดท้ายตายครับสุดท้ายก็ฆ่าตัวตายจริงๆแล้ว แล้วก็ เขาเสียทั้งลูกเขาก็ต้องเกือบตายเนาะผู้หญิงที่ตัวเองขังก็เกือบตายพันสามภรรยาตัวเองโดนรถชนตายเพราะว่าต้อง กังวลแล้วก็ขาดสติจนต้องมาช่วยพระพิฆาคือพูดง่ายๆคือซวยมากๆแล้วแล้วดาวมากๆตอนจบดาวมากๆแล้ว ภาพยนตร์ต้องการจะสื่อว่า มันซวย มัน มันไม่มีอะไรที่มาเป็นปัจจัยที่จะเป็นการบ่งบอกเลยว่าชีวิตคุณจะจะดีหรือไม่ได้เป็นฆาตกรหรือเป็นคน ไม่สวยโอ้ เพราะว่า พระวิคาเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องเวรกรรมเนี่ย อาจจะเป็นชาติที่แล้วอาจจะคนเชื่อเรื่องชาติที่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดมองในชาตินี้ถ้ามองใน สิ่งแวดล้อมที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยลูกชายที่ดี ภรรยาที่ดี การงานที่ดี กัลยาณมิตรที่เขาช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ที่ดี มันยากครับที่ ที่บาทหลวงที่แสนดีคนนี้จะเจอเรื่องราวที่โชคร้ายมันยากมากแต่ว่าสุดท้ายเขาก็เจอแล้วเขาก็เป็นคนที่ต้องแบกรับ สิ่งที่ตามมามหาศาลครับ นี่คือหนังที่ผมรับรู้นะว่าหนังต้องการจะบอกว่า เหตุผลของการเป็นฆาตกรหรือเหตุผลของการที่คนเราตัดสินใจทำอะไร ที่มันแย่มากๆมันอาจจะ เกิดจาก เกิดจาก ปัจจัยเพียงเล็กเล็กน้อยมากๆครับ เราทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นเนี่ย เราคาดเดาอะไรไม่ได้แล้วหนังเรื่องนี้ก็มีเรื่องของศาสนา เรื่องของ อ่า ความเชื่อมาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน มันไม่มีปัจจัยไหนนะครับพระเจ้าเองก็ไม่สามารถที่จะ เห็นว่าเราเป็นคนดีแค่ไหนแล้วก็ แล้วก็ กำหนดชีวิตให้เราดีได้นะครับมันมัน มันคาดไม่ถึงเพราะฉะนั้น มีสติแล้วก็เตรียมใจไว้นะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ที่ผมสื่อส่วนหัวที่ผมวิเคราะห์ว่าหัวของ สามี อ่าเออหัวของภรรยาของฆาตกร ที่เป็นนักสืบที่อยู่ในคุกอยู่แล้วเนี่ยอยู่ไหนผมเดาว่าเขาเอามาจัดส่งที่บ้านพระเอกนะครับจงใจ เอาหัวมาจัดส่งที่บ้านพระเอกแล้วก็ทำให้ทุกคนเข้ามาเจอเหตุการณ์นี้แล้วก็จับ พระเอกได้อะไรเงี้ยนะครับก็ ผมเดาว่าความแกะเชื่อมโยงของหนังเรื่องนี้นี่มันสุดยอดมากๆนะครับ ด้วยความที่สี่คนที่แทบจะไม่รู้จักกันก็ได้มารู้จักกันจากปัญหาปัญหาหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาอัน โหดร้ายเกิดขึ้นซึ่งหนังเป็นหนังอังกฤษครับ มันทำได้ให้เราเครียดอยู่แล้วแล้วก็ สถานที่ต่างๆนี่มันสุดๆครับไม่ว่าจะเป็น House of Fucking World นะที่ผมดู Inside Man นี่ก็สุดยอดหรือว่า Mirror Dark Mirror ไหมหรือว่า Dark Picture อ่า Black Mirror อ่าหนังส่อเสียด Social Network อันนี้ก็ทำได้ dark แล้วก็ทำได้ โหดร้ายหดหู่พอสมควรนะครับหนังสัญชาติอังกฤษนี่เรียกได้ว่าโหดมากถ้าเป็น หนังรักผมว่าตำนานตำนานก็ อะไรนะที่ย้อนเวลาครับ ที่ How Long Will I Love You อ่ะเออเรื่องนี้ก็ เรื่องนี้ก็ทำให้เราอินได้ครับ Harry Potter เป็นหนังอังกฤษผมว่า คนอังกฤษทำขึ้นมาแล้ว ซึ้งอินใจ dark สุดลึกจริงๆนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็ พูดคุยกันสนุกคนอื่นที่มองเห็นภาพยนตร์เรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงก็ลองลองพิมพ์กันมาในคอมเมนต์ได้ผมว่าคนที่ชอบหนังแนวนี้น่าจะถูกใจพอสมควรสำหรับ Inside Man นะครับทำดีมากๆนะครับลองไปดูแล้วก็ได้อะไรที่มันเจ๋งๆเยอะมากสำหรับเรื่องนี้ ครับยังไงเรื่องอื่นมาผมจะแนะนำอีกแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ชอบหนังแนวนี้ก็ยังไงวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม